สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาดูบ้านสวนนะครับ บนเนื้อที่สี่ไร่สิบห้าตารางวานะครับ เป็นบ้านไม้สักยกสูงนะครับ ตัวบ้านนะครับจะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยครับผม แล้วก็อยู่ติดกับมอเขาด้วยนะครับ ที่นี่
สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านไม้สักยกพื้นสูง ด้านบนมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และระเบียงด้านหลังวิวสวนสวย ส่วนด้านล่างเปิดเป็นพื้นที่โล่งเพื่อให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายมิติ และใช้ปีกไม้สัก กั้นเป็นผนังเพื่อเพิ่มพื้นที่ส่วนตัว โดยเน้นที่ความโปร่งสบายสไตล์บ้านสวน ธรรมชาติ ตัวบ้านตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่ไร่ สิบห้า ตารางวา ในเขตตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี นอกจากตัวบ้านและพื้นที่สวนผสมผสานที่มีทั้งไม้ผลและพืชผักสวนครัวแล้ว ยังอยู่ใกล้กับเขาลังเสือ ซึ่งเราสามารถมองเห็นวิวเขาอย่างชัดเจนได้จากภายในตัวบ้าน ในเขตพื้นที่ สี่ไร่ สิบห้า ตารางวานี้นะครับ โดยรอบเนี่ยจะมีถนนสาธารณะถึง สาม ด้าน
ใช่ไหมครับก็ต่อมาเป็นเรื่องเป็นห้องเพิ่มอีกห้อง
ครับผม
ตามนั้นนะครับ แล้วแต่ก่อนตรงนี้ก็มีศาลาก็ต่อเติมอีก
อืม
เออมันก็เหมือนทำเหมือนโฮมสเตย์
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยว
ครับ
เราพาไปดูในสวนก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวตัวบ้านเนี่ยเราจะกลับมาอีกทีนะพี่ปุ้ยเนาะ
อ่าครับผมได้ครับผม
แต่ผมอันนี้ก็เป็นพี่ปุ้ยนะครับ เป็นหลานชายของเจ้าของบ้านเดิมนะครับว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในสวนกันครับผม
อ่า อ่าครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกพืชผักสวนครัว
อ่าถ้าเกิดโซนเนี้ยเป็นพืชผักสวนครัว
ครับผมใช่แต่
ก็จะมีมะกรูดเนาะ
มะกรูดนี่จะเยอะหน่อยครับ
อืม
อ่าตอนนั้นเขาก็ปลูกไว้ก็คือว่ามันมีคนมารับซื้อไง เออเขาเขาก็เลยปลูกไปเยอะเลยทีเดียว
อ๋อ ใช่เพราะว่าเขาวก่อนเห็นมันจะมีแม่ค้าเขาจะมาตัดเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเขามาตัดเองหมดเลย
อ๋อตัดเองแล้วก็เอา
เออนั่นแหละครับ รอรับรับ
ตัดเองแล้วเขาก็ตัดกิ่งให้เราด้วย ตัดแต่งให้เราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเขาก็ตัดไปใส่ถุงไปเขานับถุงไว้เท่าไหร่เท่าไหร่ ตามตามนั้นนะครับ
อันนี้เขาชั่งเป็นกิโลเหรอพี่ปุ้ย
เอ่อลงใต้นะเป็นถุงพลาสติกใหญ่ๆอย่างเงี้ยอ่าใช่ใบมะกรูดอย่างเดียว
อ๋อ แต่เขาชั่งกิโล
กิโลเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะกิโลเขามารับซื้อหกสิบมั้งกับแพงสุดก็แปดสิบ
อันนี้ประมาณกี่ปีต้นต้น
โหปลูกไปเนี่ยนะ
ครับผมมะกรูด
รวมเจ็ดปีแปดปีแล้วมั้ง
เจ็ดปีแปดปีอ๋อแสดงว่า
ครับ ครับ นานนะแต่ว่าก็อยู่แค่นี้แหละเพราะมันจะอยู่แค่นี้แหละเพราะตัด
เขาก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ไม่ให้แตกยอดไปปลูกนี่ก็ร่วมห้าสิบต้นนะ
อืมครับ
เนี่ยไล่ไปเลยนะ นี่ก็มะนาวนะครับเนี่ย
คือช่วงเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนมาดูแล
เนี่ย
มันก็เลยอาจจะแห้งๆหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่ตามนั้นนะครับเนี่ย
แต่ปกติถ้าถ้าน้ำดีมันก็จะออกเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะมะนาว
ใช่ ถูกต้อง
ครับผม
น้ำไม่ต้องกลัวนะ พูดถึงน้ำถ้าเกิดว่าคนดูแลปุ๊บมันต้องระบบสองระบบแล้ว
ที่นี่น้ำมันก็มีสองระบบ
สองระบบ
มีทั้งประปา
ใช่ แล้วก็บาดาลเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว
บาดาลด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
คือถ้ามาอยู่ก็คือใช้มันเราต่อเรียบร้อยแล้วไหมพี่ปุ้ย
อ่าเรียบร้อยก็คือว่าเขาแค่เดินสายท่อยางมาเนี่ยน้ำหยดก็ได้แล้ว
อ๋อมันแต่เราต่อระบบไว้สวิตช์ไว้อยู่แล้ว
ตามนะใช่ เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม มาก็สบายเลย จะใช้น้ำประปาก็ได้
สบายเลยใช่
หรือจะใช้น้ำบาดาลก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่บาดาล ใช่ครับ
อย่างปกตินี่ก็ที่นี่จะใช้ประปาในในครัวเรือน
ถูกต้องประปา
แล้วก็บาดาลก็ใช้ในการรดน้ำต้นไม้
ใช่ครับครับ
สามารถขุดบ่อขุดอะไรได้ไหมพี่ปุ้ย
ขุดบ่อถามว่ามีด้านหลังจะว่างอยู่เป็นโรงเห็ดแล้วเรารื้อออกไปแล้ว
แถวนี้มีไหม อืม
จะมีที่ว่างอยู่
ดูตรงเนี้ยขุดบ่อก็เจอน้ำหรือว่า
ครับเป็นบ่อตรงนี้นะเจอมีน้ำออกครับ
ครับผม มีน้ำออกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่พอเราก็มีบาดาลเติมน้ำได้อีกใช่ไหมครับนี่ก็สบายเลย
ใช่ ใช่ใช่ ส่วนมากเป็นบ่อก็ได้เพราะข้างบ้านนี่เขามีบ่อ
แล้วแต่แต่เดิมเนี่ยเขาปลูกอะไรครับ
แต่เดิมเลยก็เป็นที่เปล่าแล้วก็ซื้อที่ไว้เขาก็ลงมะม่วงไว้ก็จ้างคนดูแลไป
อ๋อ
ครับ
แล้วพอตอนหลังก็มาปรับ
ตอนหลังมาปลูกใช่ปลูกบ้านอันนี้ก็ตัดออกอะไรไปปุ๊บก็เป็นผสมผสานไปครับ
แสดงว่า
นี่ก็มะกรูดเนี่ยทั้งมะกรูดนะ
แถวเขตนี้ทั้งหมดชาวบ้านเอ้ยเพื่อนบ้านทั้งหมดก็จะเป็นประมาณเดียวกันเป็นบ้านสวนเกษตรประมาณนี้ไหมครับนะครับ
ครับ ใช่ ส่วนมากแล้วเขา
ตรงนี้เราเดินมาเนี่ยเมื่อกี้เราผ่านในส่วนของพวกต้นมะกรูดแล้วก็พืชผักสวนครัวเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามามีจุดเนี้ย
ทำหลายอย่าง ใช่ ตรงนี้ก็โซนผลไม้นะครับ
ก็ไปเริ่มโซนผลไม้ละ
อ่ะผลไม้ก็เริ่มจากกล้วย
อ่า อันนี้คือกล้วยครับพี่อันนี้น่าจะกล้วยน้ำว้าใช่ปะ
พื้นฐานกล้วยครับ ครับผมกล้วยน้ำว้า
ผลใบ
เดี๋ยวนี้ก็แพงนะน้ำว้า
ได้หมดใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับกล้วย
ใช่ หัวปงหัวปีโอ้เยอะครับ
ที่นี่ก็มีอยู่อยู่หลายต้นยิ่งยิ่งโซนข้างหลังนี่ยิ่งเยอะเลยนะพี่ปุ้ย
ด้านหลังก็มีเป็นดงเลย
ครับผม แล้วก็จะมีพวก
ใช่ครับ อ่าแล้วก็มีมะม่วงฝรั่งก็เยอะครับ
อ่าป้อมนี่หมดเลยนะ อ่าฝรั่งมะขามป้อม
ฝรั่งนี่โอ้สิบกว่าต้น
อินทผลัม
อินทผลัมด้วย
มีปีที่แล้วเหมือนได้ได้กินไปละรอบหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องผสมเกสรอีกเพิ่งออกนะเป็นพวงออกมาสองคนแล้วแล้วผมก็ไม่เข้าใจมันก็ยากเหมือนกันแต่ว่ามันต้องครบสูตรมันต้องเอาผสมเกสรอะไรเงี้ยต้องดูดีๆอ่าใช่ครับผม
ครับ อืม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง แล้วก็มีนี่ครับ
ฝรั่งนี่ก็มาจากดำเนินนะเนี่ย
ชมพู่ครับ เนิน
อ่ากิมจูกิมจูไร้เม็ด
อ๋อกิมจู
ครับผม
อันนี้ชมพู่ใช่ป่ะ
เนี่ยเป็นอ่าชนิดชมพู่ครับฝรั่งก็เยอะนะยี่สิบสามสิบต้นนั่นแหละ
ครับเรียกได้ว่า
ได้กินลูกหมดใช่
มาอยู่ที่นี่ผลไม้
โอเค
พืชผักสวนครัวแทบไม่ต้องไปซื้อข้างนอกเลยนะครับมาตรง
ใช่ ลำไยลำไยก็มี
ที่พี่ปุ้ยบอกเมื่อกี้
ใช่เนี่ยครับโรงเห็ดเก่า
โรงเรียนเก่า
มีรวมเก้าโรงแต่ก่อน
อ๋อเมื่อก่อนมีเก้าโรงเลย
เก้าโรง
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเป็นที่ที่แบบคนงานทำงานอยู่เมื่อก่อน
อ่า ใช่มาทุบก้อน ขี้เลื่อยก็มาลงนี่สิบล้อ
อืม
สิบล้อ
แล้วก็มีห้องน้ำ
ครับ ใช่ห้องน้ำคนงานก็
อันนี้ ถ้าคนที่มาอยู่ใหม่นี่สามารถ
เอาไปต่อเติมอะไรก็ได้ใช่ครับ
ต่อเติมปรับปรุงใช้เป็นศาลาอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ
ก่ออิฐบงอิฐบล็อกอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
ครับ
แต่กั้นเป็นบ้านเล็กหลังเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
จริงแล้วอ่ะเนี่ย
แล้วปรับปรับปรุงโครงสร้างนิดนึงใช่ครับผมก็ได้ละ
ถ้าตีฝ้า ใช่ครับผม ได้แล้ว
อันนี้เป็นพื้นที่โล่งๆครับเพราะว่าเราล่าสุดที่เราเคลียร์ให้หมดแล้วนะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่เคลียร์ครับผมไม่มีการ
คนที่มาอยู่ใหม่ก็สามารถปรับแต่งเคลียร์พื้นที่ได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่มีพื้นที่โล่งนิดหน่อย
ทางนู้นด้านหลังก็จะเป็น
อ่า
ต้นส่วนใหญ่รอบๆอ่ารอบแปลงเราก็จะเป็นปลูกไม้ไผ่
ไม้ไผ่ล้อมรั้วครับ
ไผ่ตรงวะพี่
ใช่ แล้วก็มีพวกสะเดาต้นใหญ่ๆนะ
อ่า ตรงนี้นะครับที่ที่ที่เราเดินมาเนี่ยนะครับ
แล้ว ครับ
อันนี้อยู่แค่ฝั่งหนึ่งใช่ไหมปุ้ย
ใช่ฝั่ง
ฝั่งทางขวามือของตัวบ้านซ้ายมือของตัวบ้าน
อ่า ใช้มือตัวบ้าน
อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ
หันหน้าออก ใช่
จะมีกล้วยมีมีไผ่มีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าฝั่งทางขวามือตรงนั้นก็จะมีไม้เริ่มใหญ่หน่อยไม้มะขามไม้มะม่วงใช่ไหมครับ
อ่า ได้ ผมฝั่ง อ่ามีมะขามป้อม มีมะขามธรรมดา
อ่า
แล้วก็มีมะม่วง
ใช่
ครับผมกระท้อน
ครับผม คลิปนี้อาจจะ นานหน่อยเพราะว่าที่มันค่อนข้างกว้างใช่กว้าง
ใช่ ฮะมันเยอะนะพื้นที่อ่ะมันฟ้างอ่ะมันไม่ใช่แบบ
ครับผม แต่ถ้าเกิดว่า
เรานะ
บางทีอาจจะพาเดินไม่ทั่วนะครับ
ชมไป
เพราะว่า
มันไม่ทั่วเหมือนทุกอย่างใช่
มันเยอะมากนะอาจจะไม่หมดถ้าเกิดว่า
ผลไม้ก็หลายอย่างแล้ว
สนใจใครสนใจก็นัดมามาดูกันพี่ปุ้ยก็พร้อมจะพาดูนะครับมาดูแบบรายละเอียดลึกๆเลยนะครับ
อ่า อ่าครับผม ได้ครับ อ่า มาดูต้นเป็นๆเลยดีกว่า
ใช่ใช่อย่างตรงเนี้ยโอ้โหว่าเป็นกล้วยทั้งดงเลย
<laughs> ครับผมนี่ครับเป็นดงเก่าเลยดงกล้วยเลย
ครับผม
ตอนนี้กล้วยก็ราคาดีแล้วนะ
อืมครับ
น้ำยังอยู่เลยน้ำเดินไว้เนี่ย
อ๋อ
น้ำเล้าเห็ดอย่างนั้นเลย
อันนี้ยังใช้ได้ไหม
คือว่าก็เขามาทำต่อได้เลยนะจริงๆแล้วเขาจะเดินระบบน้ำไม่ขาดไม่ต้องกลัวเลย
มามามาต่อ
เต็มที่
ครับ
น้ำฟรี บาดาล
พอเรามาทางด้านขวามือเนี่ย
ใช่
ก็จะเริ่มเป็นเป็นไม้ไม้ผลซะส่วนใหญ่แล้วก็จะจะต้นใหญ่ขึ้นหน่อย
อันนี้ไม้ผลแล้วกินได้แล้ว
เพราะว่า
ใหญ่ นานแล้วครับ
ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันอยู่ทางเกือบเกือบที่ตะวันตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทิศตะวันตก
ทีนี้เขาจะไว้เวลาบังแดดช่วงช่วงบ่าย
ใช่
ก็จะมีต้นไม้สูงที่ติดกับตัวบ้านเลยนะครับ
อันนี้คือซีกขวาแล้ว อ่ะครับผมด้านหลังบ้านแล้ว
ใช่ด้านหลังบ้าน
อ่ะ
ก็จะมีระเบียงเนี้ยมองออกมาก็เห็น
มาอ่าใช่เป็นนอกชาน
บรรยากาศต้นไม้สูงๆเนาะ
ใช่ดูได้ ดูวิว
ดูใช่ครับผม
รอบ ชั้นสองนู่น
แล้วช่วงนี้ก็เนี่ยมะม่วงเริ่มออกดอกแล้วพี่ปุ้ย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวก็คือไม่เกินเมษาเนี่ย
ใกล้ใกล้ออกผลแล้ว
จบข่าว
เนาะ
เรียบร้อย
นี่ก็เริ่มเริ่มมีลูกเล็ก ๆ ออกมาแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยชัดเจนครับ
ใช่
เขียวเสวย
อันนี้มา อันนี้หมดเลยเหรอครับพี่ปุ้ย
แทบจะทั้งหมดเขียวเสวยหมด
มีเขียวเสวยมีมะขามนะครับ
นะครับผม
มามะขามขนุนนี่มาพร้อมครบหมดเลย
ครบหมดเลยขนุนก็มะผลพันธุ์ดีนะ เนื้อหนาครับผม
อืม ครับ ถ้ามองขึ้นไปก็จะเห็นตัวบ้าน
อ่าครับ เป็นนกชาน
อย่างที่บอกพี่ปุ้ยบ้านนี้ก็เป็น
นี่ก็คือเป็น
เป็นไม้สักหมดเลยใช่ป่ะ
ไม้สักทั้งหลัง
ข้างหลังครับผม
ครับผม ถามว่าผุไม่มีคำว่าผุอะอยู่ไม่
จริงๆ ช่วงนี้ก็คือ
ทำ เยอะ
อ่าพี่พี่เจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในเมืองเนาะเพราะว่าอายุ
ครับ ใช่เขามีอายุเยอะแล้ว
เยอะหลังนี้ก็จะมีพี่ปุ้ยที่คอยมาดูแลให้อยู่ครับผมแล้วก็มีน้องชายไอพี่ชาย
ครับผมผมก็ พี่ชายเขาก็มา
มาช่วยมาช่วยดูแลให้นะครับ
ดูนิดนึงนะครับ ครับผมมะยมชิด
อ่ะ จริงๆมะยงชิดนี่ก็หลายต้นนะ
มีต้นใหญ่แล้วนะ ทางด้านนู้นนะครับ
เอาฝั่งนู้นมีต้นใหญ่
ครับผมมะยมชิด หลายอย่าง
นี่มะขาม
ครับมะขาม
มะขามนี่ก็เริ่มเริ่มออก
โอเคมะขามฝักนะเวลา
ที่มันออกไล่ๆกันนะพี่ปุ้ยเนาะมะขามมะม่วงเนี่ยมันออกไล่ๆกัน
ใช่ครับออกมะขามใช่ มะขามมะม่วง
ตัว อ่าขนุนเองอ่า
มะยมชิด อ่ามะฝรั่ง
ใช่
ชมพู่กี่อย่างกล้วยกล้วยหอม
ดูดิ ใช่ครับ
แล้วก็มีลำไย
ครับ
เจ็ดไปแล้วเนี่ยแปด
กว่าจะได้ต้นขนาดนี้ผมใช้เวลานานนะครับกว่าจะปลูกมันก็ค่อนข้างแข็งแรงครับแล้วก็ปลูกกว่าจะได้ขนาดนี้ก็
ใช้ระยะเวลานะครับ ครับผม ผลไม้ทุกอย่างในเนี้ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีหมดที่กินผลได้หมด
นาน อืม ครับผม
มีฝรั่งรู้สึกว่าจะแค่ ไม่ถึงปีฝรั่งปัจจุบัน
อ๋อ ครับผม
ลงเต็มที่ก็ปีนึงเจ็ดแปดเดือนก็ได้แล้วกิมจู
แล้วนี่เรา เราเดินมาจนจะถึงโซนหน้าบ้านก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า
ครับครับ
เขา
โอเคเขาใช่ครับผมเขา
มีเขาลูกนี้ใช่ไหมครับ นี่เขารังเสือป่ะพี่
เขาหลังเสือครับเป็นวัดเขาหลังเสือ
อ่าตรงหลังไปเป็นเขารังเสือ
ใช่
เขาลูกนี้ก็โห
ครับผม
บรรยากาศ
บรรยากาศก็โอเคครับต้อง
มันก็จะเขียวอย่างนี้ทั้งปีเนาะพี่ปุ้ยเนาะผมเห็นผมขับผ่านทีไรมันก็ไม่เคยแห้งแล้ง
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าดูข้างล่างก็อย่างนี้นะดูข้างบนก็
จะอีกมุมหนึ่ง
โอ้อีกมุมเลย
ครับผมหลายหลายมุมใครที่ชอบบ้านสวน
ต้องดูนะ อ่าครับ
อ่าแล้วก็ได้วิวเขาช่วงเช้าๆเงี้ยอากาศดีๆนะครับที่นี่อากาศกลางคืนนี่บอกว่า
ครับ เย็น
เย็นแทบไม่ต้องเปิดแอร์ผมแอบ
ครับ ไม่ต้องเปิด
แอบบาดาลตัวนี้ก็ที่บอกไว้มันเป็นสองระบบครับ
ครับผมบาดาลนี่ก็โอ้หลายตังค์อยู่ ใช่ครับผม
จะเป็นตัว
ระบบก็คือว่าประปาหมู่บ้านเนี่ยประปาของอบตเนี่ยก็คือว่าเราใช้
ประปาด้วย ครับ
ครับผมก็คือว่าเป็นสองระบบอันนี้ก็บาดาลบาดาลเพื่อทำเกษตร
ครับ
มันต้องมีครับ ของพวกนี้
อืม
ครับผม
แล้ว พูดถึงน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ย
น้ำ ครับผม
น้ำมันแรงดีไหม
แรงครับน้ำก็คือดีเขาก็ใช้อาบเราก็มีถังกรองอีกทีนะใช่
อ๋อแต่เรามีมีทั้งถังเก็บ
โอ้ระบบไม่ต้องกลัวเลย
แล้วก็ถังกรอง
กรองใช่
เรียบร้อยมาอยู่เนี่ยคือพร้อม
ครับผมเรียบร้อยเลย
ได้เรียบร้อยมาอยู่ก็
มาอยู่ก็แค่เดินสายเนี่ยแค่ทำน้ำ
อยู่ได้เลย ใช่ครับผม อันนี้ตัวประปาก็ต่อสายอะไรเรียบร้อยหมดแล้วไฟเฟยก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดใช้ได้เลยเนาะ
ครับผมเรียบ ใช่ อันนี้เจาะใช่ครับผมเปิดใช้ได้เลย
ครับผม
มีคัดนั่นอยู่
เนี่ยเมื่อก่อนจริงๆอ่ะตอนนี้นะครับล้อมรอบๆบ้านอ่ะมันเป็นรั้วลวดหนามหมดเลยทีนี้
ใช่ มีรั้วหมดเลยใช่
ที่เห็นใหม่ๆนี่คือถนนเนี่ยเขาเพิ่งสร้างเพิ่งทำนี่ยังไม่ถึงปีนะคุณนะ
ถนนมา ใช่ ใช่
พอเขาทำถนนใหม่เขาก็เลยมาเลยรื้อรั้วเราไปหมดเลย
โอเค ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าแนว
เพราะมันกินไปหน่อยกินไปนิดนึง
แนวเขตเราก็ยังชัดเจนเหมือนเดิมนะ
ชัดเจนอยู่ครับชัดเจนอยู่เหมือนเดิม
หาหามุมได้ชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยว
ครับผม
ตัวตัวนี้เอาแค่มาล้อมรั้วเข้ามานิดนึงนะครับผมก็
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ก็เรียบร้อยละ
เรียบร้อย
มีแค่ข้างหน้ายังไม่มีรั้วแค่นั้นเองใช่ครับผมนิดหน่อย
ครั้งหน้าแค่นั้นเองนิดหน่อย
นะครับทีนี้เรายังไม่ได้พูดถึงตัวบ้าน
ผมตัวบ้านต้องต้องไปชมนะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
ชมไปแล้วก็คุยกันไปจบจะได้รู้
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูตัวบ้านต่อเลยครับผม
ครับ
ทีนี้ตัวบ้านเนี่ยมันหลายมุมมากเลยเอาเริ่มจากตรงไหนก่อนดีปุ้ย
เอาหน้าบ้านก่อนเลยครับ
เอาหลังเล็กก่อน
อ่าหลังเล็กก่อนก็
หลังเล็กที่มาที่มาที่ไปเป็นยังไง
ที่มาตอนแรกเป็นศาลานั่งเล่นนะครับผมแล้วนี้ก็มีไม้สักเหลือต่อเติมไป
อ่าเหรอครับ ไม้สัก
อ่าครับผมไม้ไม้สักข้างหลัง
ทั้งหลังเหมือนกันสำหรับเอาไว้เวลา
อันนี้ก็
ญาติมาพักหรือเพื่อนมาพัก
ไม้สักครับผมใช่ครับผมได้
จะได้มีมีความเป็นส่วนตัวเนาะข้างนอก
ใช่ แล้วก็มีนกชาหน่อยหนึ่งใช่ไหมแล้วเป็นเข้าไปก็อ่ะเชิญครับ
อืม ครับผม
เข้าไปดูในบ้าน
ข้างในก็จะมีหนึ่งห้องนอน
อ่าใช่ครับผมมีห้องนอนมีห้องน้ำใช่
หนึ่งห้องน้ำ อันนี้คือถ้าถ้าเพื่อนมาหรือหรือญาติมานี่ก็เป็นส่วนตัวสบายๆเลยครับในห้องนี้
ก็สบายไป โอเค ครับผมใช่นอน
ห้องนอนนี่ก็ไม่เล็กนะพี่พี่
สบาย ไม่เล็กครับผมมันก็โอ้โหรู้สึกใช่
เป็นสไตล์รีสอร์ทแหละ คือพร้อมทุกอย่างอย่างปกติก็จะมีเพื่อนๆมาพักอยู่แล้วใช่ไหมพี่ปุ้ย
สี่ ใช่ มีครับแล้วก็ผมก็มานอน
มีมาเรื่อยๆ อ่ะมาส่วนในตัวบ้านนะครับ
ผมบ้านเข้าไปเลยครับ
อันนี้พอเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่เจอคือ
อ่า
ลานโล่งๆแต่วันนี้กว้างกว้างพอสมควรไหมพูดประมาณกี่เมตรได้ครับ
ลานโล่ง กว้างกว้างมากครับ โอ้โหถ้าเกิดหน้าบ้านจริงก็แปดครับแปดลึก
ต่อเติมได้เลย
ครับผมก็ต่อเติมได้เลย
ตรงนี้ก็ ใช้สำหรับอเนกประสงค์
อเนกประสงค์ครับ
จะใช้เป็นอ่าทั้งทานข้าวก็ได้
อ่า
หรือว่านั่งเล่นก็ได้นะครับ
ใช่ถูกต้องครับผมกว้างเข้ามาดู
ตรงนี้บางส่วนก็มีการต่อเติมมีไม้สักนี่ก็ไม้สักทั้งหมดเนาะ
เป็น ต่อเติมหมดครับใช่ไหม ไม้สักหมดเลยปีกไม้สักครับผม
ไม้สักหมดเลยปีกไม้สักหมดเลย ถ้าใครมาอยู่ก็สามารถต่อเติมกั้นเป็นห้องก็ได้
ครับผมแต่ทำมันปีกไม้เหมือนธรรมชาติ
ใช่ อันนี้คือทำแบบโล่งๆเวลาแขกไปมาก็ได้อากาศมันโฟตลอดนะพี่ปุ้ยพอถัดมาทางซ้ายมือของตัวบ้าน
ครับผม ใช่ ครับผม
ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องห้องเล็ก
ครับผม ห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้อง
ๆนะครับ
ครับผม
แล้วผมเห็นมีห้องสองห้องนี่คือ
ก็ ใช่ครับผมเป็นห้องแต่ก่อนเขี่ยเชื้อเก่าทำเชื้อเห็ด
อ๋อเชื้อเห็ดเก่า
ครับผมลองมาดูได้ครับใช่
ทำเห็ดแพ็คเห็ดอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ใช้งาน
ใช่
ถ้าใครมาอยู่ก็สามารถดัดแปลงเป็นห้องพักคนงานเป็นห้องพักของแม่บ้านได้
ก็พักได้เลยได้เลยครับผมใช่ ใช่ติดมุ้งลวดทั้งหลังไม่ต้องกลัวเลย
อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่เราบอกว่าตัวบ้านเนี่ยมี
ครับผม
เครื่องกรองน้ำให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถังลงถังเก็บน้ำก็มีเรียบร้อยแล้ว
โอเคเนี่ย ใช่ ต้อง กองสี่ตัวเลยกองใหญ่
สำหรับพื้นที่บนตัวบ้าน พอเราเดินขึ้นบันไดมานะครับ ห้องแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็คือห้องโถง ถัดจากห้องโถงมาจะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่ง ซึ่งมีขนาด สี่คูณสี่ เมตร ห้องนอนห้องที่หนึ่งนี้นะครับ จะมีหน้าต่างถึงสามด้าน เพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติในยามเช้า ที่นี่อากาศค่อนข้างเย็นครับ จะมีลมโฟตลอดทั้งวัน พอถัดมาจากห้องนอนห้องที่หนึ่งครับ เข้ามาเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของครอบครัวใช้ดูทีวี ตรงห้องนี้นะครับจะมีแอร์ให้หนึ่งตัว ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนห้องที่สอง ซึ่งมีขนาด สี่คูณสี่ เมตร หน้าต่างสองด้าน จะเห็นวิวเขาลังเสือและสวนของตัวบ้าน พอถัดออกมาจากห้องนอนห้องที่สอง จะเป็นพื้นที่ โถงทางเดิน ทางซ้ายมือจะเป็นห้องนอนห้องที่สาม ห้องนี้มีขนาด สี่จุดห้าคูณสี่ เมตร ห้องนี้จะเป็นวิวสวนหลังบ้าน พื้นและผนังเป็นไม้สัก ด้านบนจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้อง พร้อมสุขภัณฑ์และเครื่องทำน้ำอุ่นอีกหนึ่งตัว และนอกเหนือจากห้องนอนสามห้องและห้องน้ำหนึ่งห้อง ด้านบนนะครับจะมี ห้องพระอีกหนึ่งห้องนะครับ ซึ่งอยู่ทางขวามือของโถงทางเดิน ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของใช้เป็นห้องเก็บของครับ
เดี๋ยวเราไป
อาครับผม ห้องโถงห้องข้างหลังนอกชานหลังบ้านนั่งเล่นอะครับ
ห้องอ่าเป็น นั่งเล่นนั่งเล่นครับผม ครับผมครับพี่ปุ้ย
ครับ อันนี้ไว้
โอ้พอออกมาก็เย็นเลย
มีตติง เย็นเลย
เย็นนะครับผม
ลม
ทีนี้ก็เหมือนกับอย่างที่บอกว่าเราเราอยู่
อ่า ครับผม
เป็นบ้านสวน
ท่ามกลางธรรมชาติ
แล้วก็ท่ามกลางต้นไม้ธรรมชาติเนี่ยครับต้นไม้ก็สูงสูงเกินบ้านไปละ
ครับผม สูงเกินบ้านไปแล้ว
ใช่ครับก็จะเห็นแบบบรรยากาศต้นไม้เย็นๆนะครับ
ครับผม ด้านนี้จะเห็นโล่งหน่อยนะครับผม
พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้
ใช่ตอนเช้าใช่ผมอาใช่เก็บ
ถูกไหมพี่ตอนเช้าก็จะแสงอ่อนๆยามเช้านะครับ
ก็จิบกาแฟไปก็ เอา เอาสบายได้เลย
ได้เลยบรรยากาศดีครับผมแล้วพอตอนบ่ายมาทางนี้ก็โดนโดนต้นไม้เราบังแล้ว
ครับ อาใช่ ต้นไม้เราก็บัง
ก็จะได้ก็เย็นไม่ร้อน
ก็เย็นทั้งวันอะครับ พูดถึงแล้ว
ไม่ร้อนอันนี้เขา
ครับ
ทำครัวเหรอครับ
แต่ก่อนนะครับผมทำครัวก็มีที่ล้าง มีเตาแก๊สนะครับ
อืม ก็คือ
อา ใช่ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า
ทำครัวเล็กๆด้านบนครับผมตื่นเช้าก็เป็น
ใช่ แล้วมีโต๊ะกินข้าว
มื้อเช้าใช่ไหมครับเราเดินรอบตัวบ้านมาแล้ว
ใช่ อา ครับ
แล้วก็เดินมาถึงในบ้านหมดละทีเนี้ยเรามาพูดถึง
<chuckles> ราคา
ราคากันบ้างดีกว่า
อ๋อ
ตอนนี้เท่าไหร่นะครับสี่ไร่
ฮะ สี่ไร่ สิบห้า ตารางวา
สิบห้าตารางวา เป็นบ้านสวนพร้อมต้นไม้สูง
อา โอเคพร้อมต้นไม้
กว่าจะได้ขนาดนี้นี่แบบ
โอ้ ลำ เยอะนะครับ ใช้เวละ เวลา
หลายปีแล้วพี่ว่าเนาะ
ครับผม
แล้วก็แบบ ต้นไม้ก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งต้นไม้ประดับแล้วก็ทานได้ด้วยใช่ครับผม
ก็ อ่าทานได้ด้วยอ่าพืชผลการเกษตร
ใช่ทางการเกษตรเป็นบ้านสวนอย่างแท้จริงเลยตรงเนี้ยครับผมมีที่อ่ามีสาธารณะรอบด้าน
เยอะ แท้จริงเลยครับ อา ใช่ครับผม
ด้านหน้าด้านนี้กับด้านข้าง
ด้านหน้า ด้านข้างอ่า
ที่ตะวันออกเอ้ยที่ใช่ครับผมเป็นลาดยางหมดเลย
ลาดยางหมดครับผม ครับผม ด้านหลังก็ติดถนนนะ สาธารณประโยชน์เหมือนกัน แต่ยังไม่ลาดยาง
อ่าเป็นหินเป็นเป็นดินเป็นลูกรังอยู่ครับผม
อ่าเป็นลูกรังอยู่ ครับผมถนนตัวยูเลย รอบด้านเลย
โอ้ตัวยูรอบด้านราคาเหรอครับพี่ปุ้ย
ราคาก็บอกไว้ส
แรงไหม
ไม่แรงครับ สามล้านสี่แสน
สามล้านสี่แสน
อา ครับผม
โหราคานี้นะครับสี่ไร่
สี่ไร่
สามล้านสี่แสนพร้อมต้นไม้
อ่าบ้านไม้สัก
ไม้สักทั้งหลังพร้อมต้นไม้โหขนาดนี้
อาครับผม ใช่ครับถนน
ดินก็ดี
ดินก็ดีแน่นอน
แล้วก็ยังได้วิวเขาเขารังเสือหน้าบ้านอีกนะครับ
วิวเขาใช่ ได้บ้านไม้สักทั้งหลังอีกเรียบร้อยเลย
พร้อมเรียบร้อยเลย นะครับผมอ่าที่นี่นะครับอยู่ห่างจาก
โรงบาลยุพราช
ครับประมาณ
ไม่ถึง สาม กิโล
ไม่ถึงสามกิโลแล้วก็เข้าตลาดก็ประมาณห้ากิโลก็ในตัวเมืองราชบุรีก็ประมาณยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดกิโลนะครับก็ใกล้ๆ
ครับผม ห้า กิ ห้าโล อามาครับผม ใช่ถึง
แล้วก็ถ้ามาจากกรุงเทพก็ร้อยสิบสองกิโลเองครับ
อาใช่
เรียกได้ว่าไม่ไกลจากความสะดวกสบายเลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถติดต่อ
ใช่ ต้องการติดต่อคุณณัฐชนนท์
อ่าได้ปุ้ยพาดูตรงไหนที่เราพาไปไม่ถึง
ครับผม อา
พี่ปุ้ยพาไปดูให้ละเอียดหมดเลยนะครับ
ครับผมครับ
ก็โทรมาได้เลยครับผมติดต่อมาได้ที่คุณณัชชานนท์นะครับ
อา
ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อา
อ่าบ้านที่ดินทำเลดีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและพี่ปุ้ยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผมอาครับผม ครับ